สำหรับคันนี้เป็น Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับสีขาวมุก ราคานะตอนนี้ก็อยู่ที่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับสำหรับสีขาวมุกนะบวกราคาค่าสีเข้าไปแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ครับวันนี้มีงานด่วนงานเร่งอีกหนึ่งคันเดี๋ยวคันนี้จะขึ้นสไลด์ไปส่งลูกค้าแถวหทัยราษฎร์นะครับวันนี้มารีวิวความหล่อให้ดูกันก่อน อันนี้หลักๆจะเป็นที่ชุดแต่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดแต่งตัวใหม่อันนี้ของแบรนด์ Carto นะครับสำหรับคันนี้เป็น Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับสีขาวมุกราคานะตอนนี้ก็อยู่ที่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับสำหรับสีขาวมุกนะบวกราคาค่าสีเข้าไปแล้วเรียบร้อยในส่วนของตัวเดิมๆสำหรับสเกิร์ตเซตนี้เป็นของแบรนด์ Carto นะครับเป็นรุ่น ซี เอ็ม สาม เป็นเซตเล็กๆราคาย่อมเยานะครับอย่างแรกเลยก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าจะเป็นชิ้นนี้นะครับครอบชายด้านล่างเสริมความเขาเรียกว่า ให้ดูมีอะไรเพิ่มมากขึ้น ชิ้นพวกนี้ก็จะเป็นสี ดำด้านนะครับตัดด้วยสีบอลเงินแบบว่าเงาเงาเลยมีลิ้นสีแดงแปะให้ ด้านข้างก็จะรับกับ ยิงยาวไปเลยกับตัวคิ้วซุ้มล้อขนาดสามนิ้วนะครับสีดำด้าน อันนี้ก็เป็นแบรนด์ตรงตัวเลยนะครับของ Carto ออกแบบมารับ ต่อกันพอดีเลย เป็นชิ้นใหญ่ เซตนี้ตัวคิ้วล้อมีทั้งดำดำด้านดำเงานะครับตอนแรกลูกค้าก็สั่งดำเงาแต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยเอามาทาบดูแล้วพอเป็นเซตตัวสเกิร์ตด้านหน้าสีดำด้านตัว ซุ้มล้อดำด้านมันเข้ากว่า เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเลือก wrap หลังคาดำไปด้วยนะครับ เน้นดำดุตัดคันนี้เน้นตัดขาวดำเลยเป็นน้องแพนด้า เพิ่มเติมด้วยตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับก็คือเปลี่ยนจอ Android เลยใช้กล้องสามหกศูนย์มีจอกลางด้วยเดี๋ยวผมพาแนะนำข้างในอีกทีพวกมือจับเบ้ามือพวกนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับก็คือให้รับกันเป็นชุดเป็นเซตเลยครึ่งบนเงาครึ่งล่างดำด้าน ตัวนี้พวกนี้ก็จัดการติดตั้งให้หมดเรียบร้อย งานเนียนๆนะครับดูแลยาวๆหลังคาดำพวก wrap สเต็กเกอร์เนี่ยหลังจากติดต้องรอให้เซ็ตตัวอีกสักประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะ มันจะ สนิทแนบสวยเลย ในส่วนของชุด ซี เอ็ม สาม อย่างที่ผมบอกของ Carto คิ้วซุ้มล้อด้านหลังรับกับตัวสเกิร์ตด้านหลังที่แปะเข้าไปตรงชายด้านล่างพร้อมกับท่อหลอกเป็นท่อคู่นะ ซ้ายขวาเลยเป็นสี่ท่อตัดแดงสวยๆนะครับคันนี้ในส่วนของอีกหนึ่งชิ้นที่มีก็จะเป็นตัวครอบไฟถอยหรือครอบไฟทับทิมตรงด้านหลังตรงนี้นะครับซ้ายขวาจะเป็นดำเงานะอันนี้ก็คือมาในเซตด้วย ชิ้นนี้อีกแล้วก็เป็นคู่ซ้ายขวานี้อีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์สีดำเงา แปะเป็นชิ้นใหญ่เข้าไปเซตสำหรับ Carto ซี เอ็ม สาม นะครับอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะราคาเบาๆเต็มเซตเขา แต่ว่าไม่รวมพวกสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ด้านบนอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมจะเป็นของแบรนด์วาซูมาสั่งเป็นสีดำมาติดตั้งเลย แล้วก็ตัวครอบคิ้วกรอบป้ายด้านบนลาย Kevlar ตัวนี้เป็นของมาสโตะนะครับ คันนี้แบบว่า mix รวมเลย สวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูภายในกัน แล้วก็ตัวกันรอยท้ายเป็นของฟรีฟอร์ม อันนี้ลูกค้า cap เลือกมาทั้งหมดเลย อีกก็จัดการให้ ข้างในมาด้วยพรม หก ดี นะครับ สี choco ตัวนี้ปูเต็มทุกจุดนะครับ มีเป็นพวกของแถมอุปกรณ์ต่างๆ พวกจอเดิมเราก็คืนให้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ <coughs> แล้วก็ในชุด ซี เอ็ม สาม จริงมันจะมีในส่วนของชิ้นนี้ด้วย ชิ้นนี้จะเป็น ตัวคาดสีดำด้าน แต่ว่าพอดีคันนี้เขา wrap หลังคาดำไปแล้วก็เลยไม่ได้ติด ชิ้นนี้มันจะคาดต่อเนื่องตรงนี้ให้เป็นสีดำ อ่าก็จะแปะคาดอยู่ตรงนี้ จะเป็นชิ้นสีดำทำให้ดูสวยมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูที่กล้อง สามหกศูนย์ กัน ที่ลูกค้าติดตั้งแล้วก็ตัวจอกลาง ภายในตัวรถ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าก็มีติดตั้งสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจอ Android Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับที่ลูกค้าเลือกติดตั้ง ถ้าผมแนะนำก็คือเป็น Ram สี่ ขึ้นไปจะดีกว่า เพราะว่าระบบประมวลผลมันจะได้ทำงานได้ลื่นไหลหน่อย แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งในส่วนของจอกลางด้วยเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีหนึ่ง ในส่วนของตัว สามหกศูนย์ เนี่ยนะครับ ถ้าเรากดเปิดดูอย่างเงี้ยมันก็จะใช้งานได้เลยตามปกติ ทีนี้คันนี้ลูกค้าจะเน้นให้ เด็กได้ดูพวก YouTube หรือการ์ตูนอะไรด้วย ก็คือจะปิดระบบในส่วนของถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเด้งโชว์ที่หน้าจอออกไป สามารถตั้งค่าได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอหลัก พอผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่เด้ง แต่เดี๋ยวถ้าเราต้องการจะเปิดอีกทีเราเข้ามาที่โหมด สามหกศูนย์ ไปที่จุด สาม จุดนะครับ แล้วก็ไปที่นี่ turning delay แล้วเราก็กดเปิดไปสักประมาณ ห้า วิอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพอเรา เปิดไฟเลี้ยว มันก็จะเด้งขึ้นมา เพราะถ้าสมมติดู YouTube หรืออะไรเนี่ยเราเปิดไฟเลี้ยวมันเด้งมา สามหกศูนย์ ปุ๊บ YouTube จะหยุด อาจจะทำให้เด็กๆเสียอรรถรสในการดูได้ อันนี้ก็สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ ลูกค้าได้ออกไปไปดูแล้วก็ไปลองเล่นกันได้ เป็นตัวตรงนี้นะ turning delay ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ close ปิดไปเลย ในส่วนของจุดๆแดงๆ อันนี้ก็คือผมติดตั้งในส่วนของ อ่า ยู เอส บี เพิ่มเติมไปให้ ก็จะดูเป็นบันทึกรอบคันไปให้ด้วย แต่อันนี้นอกเหนือจากติดกล้องหน้าที่บันทึกให้แล้วเนี่ยก็จะมีเป็นตัว กล้องเสริมก็คือบันทึกรอบคันจากตัวกล้อง สามหกศูนย์ ด้วย และเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงจอกลางกันเนี่ยผมจะเปิดเป็นวิดีโอ test ให้นะครับ ลอง test ดู ตัวจอกลางมันจะเป็นแค่ ตัวแสดงผลนะ แสดงผลจากจอด้านหน้า ด้านหน้าเปิดอะไรก็คือด้านหลังก็เปิดแบบนั้น จอกลางด้านหลังจะเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว เปิดอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ชัดๆเลยนะครับ เราสามารถให้น้องๆดู วิดีโอดูการ์ตูนดูอะไรได้เลยก็คือเปิดจากจอหน้าเอา ดูเป็นพวก Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวสเปคตัวนี้ก็จะมีตัวซิม ให้เราใส่อยู่แล้วแล้วก็ซื้อพวกซิมเทพเน็ตเทพอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ไม่ต้องไปแชร์ hotspot สามารถเปิดปิดพับเก็บได้ง่าย สีก็เป็นสีราบไปสีเดียวกับตัวเพดานนะครับสวยๆตัวนี้ ติดตั้งให้วันเดียวจัดให้ตะลุมบอลกันครบเซตเลยสำหรับคันนี้ คันนี้ก็จบการรีวิวอย่างรวดเร็วนะครับเพราะเดี๋ยวรถสไลด์เตรียมจะมาแล้วเดี๋ยวสไลด์ไปไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับหทัยราษฎร์ ก็อยู่สักห่างสักประมาณสามสิบกิโลจากตรงนี้เองเดี๋ยวต้องรอให้ไม่ติดเวลาก่อนเดี๋ยวรอรถสไลด์มาสักนิดนึงคันนี้สวยนะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางถ้าสนใจชุดแต่งอะไรพวกนี้ก็ลองสอบถามอิฐหรือลองสอบถามเซลล์แถวบ้านดูก็ได้นะครับน่าจะมีรองรับแทบจะทุกที่นะสำหรับชุด ซี เอ็ม สาม ตัวนี้แต่งตามคันนี้ก็ได้อิฐรับประกันว่าเด็ด ยังไงฝากติดตามอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับช่อง YouTube ตรงนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook อิฐอีซูซุ หรือว่าเป็นแฟนเพจก็เป็นอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อิฐอีซูซุนะครับ ยังไง ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวรอมารอดูตอนรถคันนี้ขึ้นสไลด์อีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ